ไม่อาจเก็บเดือนมาให้เจ้า ได้แต่ชี้ดาวให้เจ้ามอง เจ้าอย่า
มึงกูมีอะไรจะบอก แฟนกูชวนมีอะไรด้วยอ่ะ
อย่าไปเลยมึงกูว่ามันไม่ดีหรอกอย่าเพิ่งไปลองเลย
กูจะทำไงดีอ่ะแฟนกูชวนมีอะไรด้วย
แล้วมึงอยากลองเมื่อไหร่มึงอยากลองมึงก็ลองสิ
ก็อยากอ่ะ
เอออยากลองก็ลองก็ป้องกันเอาถ้าไม่ป้องกันก็ตามมีตามเกิดแล้ว
ถ้ามันพลาดอ่ะ
ไม่หรอกถ้ามึงป้องกันดีๆมันก็ไม่พลาดหรอก ลองไปลองลองเชื่อกูลองสักครั้งในชีวิตไหนๆก็มันมีโอกาสก็รีบลองซะเพื่อนรัก
เธอเรามีอะไรจะบอกเราท้อง
ทำไมเธอไม่กินยาคุมอ่ะ
เราพลาด
งั้นก็ไปเอาออกสิ เราไม่รับผิดชอบหรอก เรา
ไม่ทำแท้งดิเฮ้ยแต่ว่าตอนทำก็ทำด้วยกันอ่ะเอาแล้วทำไมเราไม่ป้องกันน่ะก็มันพลาดแล้วไงเอาก็ไปทำแท้งดิ
ไปแม่ผมปล่อยแม่เลยจ้ะ
แน่ใจแล้วใช่ไหมคะว่าจะมาทำ ถ้าแน่ใจแล้วไปรอหมอที่ห้องเลยค่ะ
แม่หนูมีเรื่องจะสารภาพหนูท้องแต่หนูไปทำแท้งมาแล้วพ่อมันไม่รับ
บายแม่จะสอนแล้วให้นะลูก การทำแท้งอ่ะมันไม่ดี มันส่งผลเสียให้กับลูกในระยะยาวมาก ในขณะที่หนูอะกำลังมีความสุข แต่เด็กคนหนึ่งที่หนูไปทำแท้งมา เขาจะมาส่งผลให้หนูอ่ะชีวิตตกต่ำนะลูก ทำอะไรก็ควรคิดดีๆนะลูก ไม่เป็นไร แม่ไม่โกรธแม่ไม่ว่า ก็จบไปแล้วนะคะกับละครสั้นของเราที่พวกเราได้แต่งแล้วก็คิดขึ้นมากันเองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ของใจ แม่ไม่หวังใด